รอบวันทันข่าว สพฐ สพม.บุรีรัมย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพครูด้านการจัดการเรียนรู้ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.กฤษ ละมูลมอน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดกิจกรรมนิทรรศการการเรียนรู้ Active Learning ฐานสมรรถนะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุชาติหอมจันทร์อาจารย์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ผู้นำเสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์และนิทรรศการผลงานคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ศึกษานิเทศและคณะทำงานเข้าร่วมณห้องประชุมโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ดร.กฤษ ละมูลมอนกล่าวว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูสามารถนำทักษะกระบวนการรูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ฐานสมรรถนะไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้มีการปรับลดระยะเวลาเรียนภาควิชาการหรือภาคทฤษฎีลดลงแต่ยังคงไว้ซึ่งเนื้อหาหลักที่ผู้เรียนควรรู้ตามมาตรฐานของหลักสูตรและให้ครูผู้สอนปรับเปลี่ยนวิธีการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเพิ่มเวลาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงมากขึ้นมุ่งเน้นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมายโดยผู้สอนสามารถนำการจัดการเรียนรู้เชิงรุกไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกรายวิชารวมถึงการนำไปใช้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อื่นๆได้ ทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีค่ะ